ป้างคอมสารคดี สร้างสรรค์สิ่งที่ดีเพื่อทุกสรรพสิ่ง คลิปนี้เสนอ พุทธวจนะ คาถาธรรมบทจากพระไตรปิฎกเรื่องพระพาหิยทารุจีริยเถระ ผู้เลิศด้านตรัสรู้เร็ว สหัสสมปิเจคาถา อนัตถปทสันหิตา เอกังคาถาปะทัง เสยโย ยังสุตวาอุปสัมมติ คาถาตั้งพันคาถา แต่ไม่ประกอบด้วยเนื้อความที่เป็นประโยชน์ ก็เทียบกับคาถาที่มีประโยชน์คาถาเดียวไม่ได้ เพราะฟังแล้วสงบระงับกิเลสได้ ที่มาของคาถาธรรมบทเรื่องพระพาหิยทารุจีริยเถระ เรือโดยสารลำหนึ่งอับปางลงในมหาสมุทร ชายคนหนึ่งว่ายน้ำขึ้นที่ท่าเรือสุปารกะในสภาพร่างกายเปลือยเปล่า เขาจึงใช้เชือกปอผูกร้อยท่อนไม้แห้งเล็กๆ แล้วทำเป็นเครื่องนุ่งห่ม หิวแล้วก็ถือกระเบื้องจากเทวสถานออกไปขออาหารที่ท่าเรือ มหาชนเข้าใจว่าเขาเป็นพระอรหันต์ จึงให้ยาคูและอาหารต่างๆ เขาคิดว่าถ้าเรานุ่งห่มผ้าก็จะไม่มีใครให้ลาภสักการะแก่เรา เขาจึงนุ่งห่มอย่างนั้น ต่อมาก็นำเปลือกไม้มาทำเป็นเครื่องนุ่งห่ม คนก็เลื่อมใสเขา จนเขาคิดว่าเขาเป็นพระอรหันต์แล้วจริงๆ จนวันหนึ่งมีอนาคามีพรหมผู้เคยบวชเป็นภิกษุสหายกันในสมัยพระพุทธเจ้ากัสสปะ มาบอกเขาว่า พาหิยะ ท่านยังไม่ใช่พระอรหันต์หรอก ท่านไม่รู้ปฏิปทาเพื่อเป็นพระอรหันต์ด้วย พระหิยะถามว่า แล้วตอนนี้โลกมีพระอรหันต์หรือ ผู้บรรลุอรหัตตมรรคอยู่หรือ ตอบว่า ตอนนี้โลกมีพระผู้มีพระภาคเจ้า อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว พระองค์ประทับอยู่ชนบททางเหนือคือพระนครสาวัตถี พระหิยะมีใจสลด เชื่อฟังคำของพรหม รีบเดินทางไกลหนึ่งร้อยยี่สิบโยชน์ โดยพักอยู่เพียงคืนเดียว ออกเดินทางในเวลาเย็นทันทีหลังคุยกับพรหม มืดแล้วก็หยุดเดินทาง สว่างก็เดินทางต่อ ก็ถึงกรุงสาวัตถี แล้วถามหาพระพุทธเจ้ากับพวกภิกษุผู้ฉันอาหารเช้าแล้ว ตอบว่ากำลังเสด็จบิณฑบาตอยู่ในกรุงสาวัตถี ท่านว่าพาหิยะมาถึงเร็วเพราะอานุภาพของเทวดา แต่อาจารย์บางพวก บอกว่าเพราะพุทธานุภาพ เขาไม่รอ รีบเดินเข้าไปในกรุงสาวัตถี พบพระพุทธเจ้าขณะเสด็จอยู่ที่ถนน เขาเกิดปีติรำพึงว่า นานจริงหนอ กว่าเราจะได้เห็นพระโคตมสัมมาสัมพุทธะ รีบตรงเข้ามาไหว้และจับข้อพระบาทกราบทูลขอให้ทรงแสดงธรรม ทรงเห็นว่าเขามีปีติมาก ทั้งยังเหน็ดเหนื่อยกาย จึงตรัสห้ามสองครั้งว่าไม่ใช่เวลาแสดงธรรม เมื่อเขาวิงวอนเป็นครั้งที่สาม จึงทรงแสดงธรรมว่า พาหิยะ เธอพึงศึกษาว่า เมื่อใดเห็นรูปด้วยตาแล้ว ก็เป็นเพียงเห็น ไม่มีเราเข้าไปเกี่ยวข้อง เขาบรรลุพระอรหันต์พร้อมทั้งปฏิสัมภิทาสี่ ทูลขอบวช ตรัสให้เขาไปหาบาตรและจีวรมาให้ครบก่อน แล้วค่อยไปหาเรา ท่านว่าทรงรู้ว่าเขาไม่เคยสงเคราะห์ภิกษุด้วยบาตรและจีวรมาก่อน จึงไม่ประทานการบวชด้วยเอหิภิกขุ เพราะบาตรและจีวรที่เกิดจากบุญฤทธิ์จะไม่มี ระหว่างที่เขาแสวงหาผ้าอยู่นั้น ก็มียักษ์แปลงเป็นแม่โคนม ขวิดตายอยู่ข้างกองขยะ พระศาสดา เสด็จกลับมาพบศพ ทรงให้ภิกษุไปยืนอยู่หน้าประตูเรือนหลังหนึ่ง ยืนเพื่อให้คนในเรือนออกมาถามว่าต้องการอะไร ได้เตียงมาแล้วนำสรีระของท่าน นอน แล้วนำออกจากกรุงไปเผานอกนคร และทำสถูปเก็บอัฐิไว้ เมื่อพวกภิกษุทำกิจทั้งหมดตามพระพุทธเจ้าบัญชาแล้วเข้ามาเฝ้าทูลถามพบหน้าของท่านพาหิยะ ตรัสว่า พาหิยะปรินิพพานแล้ว และยกย่องว่าเป็นเอตทัคคะด้านขิปปาภิญญาตรัสรู้เร็ว ภิกษุทั้งหลายถามว่าเขาฟังธรรมกลางถนนที่ทรงแสดงเพียงเล็กน้อย บรรลุคุณวิเศษได้อย่างไรหนอ ตรัสว่า พวกเธอจงอย่านับว่าทำมาก หรือทำน้อยเลย พันคาถาถ้าไม่เป็นประโยชน์ ก็ไม่ประเสริฐเมื่อเทียบกับคาถาแม้เพียงบทเดียวแต่มีประโยชน์ ประเสริฐกว่า แล้วตรัสภาษิตนี้ สหัสสมปิเจคาถา อนัตถปทสันหิตา เอกังคาถาปะทัง เสยโย ยังสุตวาอุปสัมมติ คาถาตั้งพันคาถา แต่ไม่ประกอบด้วยเนื้อความที่เป็นประโยชน์ ก็เทียบกับคาถาที่มีประโยชน์คาถาเดียวไม่ได้ เพราะฟังแล้วสงบระงับกิเลสได้ อธิบายพุทธภาษิต คาถาเดียว เช่น อัปปมาโท อมตังปะทัง ความไม่ประมาทเป็นทางแห่งอมตะ คนประมาทเหมือนคนที่ตายแล้ว ประเสริฐกว่า คติธรรมความรู้ผู้ที่บรรลุเป็นพระอรหันต์ ถ้าไม่บวชภายในวันนั้น ก็จะตายภายในวันนั้น แม้คัมภีร์จะระบุว่าจะต้องตายภายในเจ็ดวัน แต่ก็มีแต่ตัวอย่างที่ตายในวันเดียวกับวันที่บรรลุเท่านั้น